สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วกับ KWANG นะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปไปนานมากประมาณเดือนหนึ่งก็คิดถึงช่องอยู่เหมือนกัน แต่ก็มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเราก็เลยtake a break ไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือพักผ่อนตัวเองไปนะคะ ก็คือล่าสุดนี่ก็คือ KWANG ก็ take vacation นะคะ2อาทิตย์ก็คือก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก แต่ก็อยู่บ้านแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ KWANG นี่ก็มีเพื่อนเป็นพี่นะคะ พี่คนไทยนี่แหละเขาก็มีร้านอาหารที่นี่ KWANG ก็ไปเที่ยวที่ร้านเขาบ่อยมากเดี๋ยวว่างๆจะพาไปเที่ยวที่ร้านพี่เขานะคะ ก็เคย mention ถึงในคลิปวันก่อนว่าไปเที่ยวร้านพี่นีไปกินข้าวร้านพี่นีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเที่ยวร้านพี่เขาบ่อยอยู่เหมือนกัน โอเค มาวันนี้ก็มาก็เหมือนเดิมแหละแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ก็วันนี้หัวข้อหลักๆที่อยากจะแชร์ก็คือเรื่องอการเป็นออแพร์ที่อเมริกาก็คือคลิปก่อนหน้านี้ก็คือกว่าจะมาเป็นพยาบาลที่นี่นะคะ แล้วก็มาอยู่อเมริกาได้ยังไง คือแรก ๆ เลยเนี่ย KWANG มาเป็นออแพร์แล้ว process ของการเป็นออแพร์นี่เริ่มต้นจากตรงไหนแล้วต้องทำยังไงก่อนนะคะ ก็คือออแพร์เนี่ยเขาจะอายุไม่เกิน 26 ปี ซึ่งตอนที่ KWANG สมัครออแพร์ตอนนั้น KWANG อายุ 23 ถึง 24 ปีนะคะ คุณสมบัติของการเป็นออแพร์ก็คือ 1 ออแพร์หรือว่าที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ babysitter นะคะ ก็คือต้องเลี้ยงเด็กเป็นแหละ ไม่ว่าเด็กจะอายุเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาต้องการออแพร์มาเลี้ยงเนี่ยหนึ่งก็จะคือ baby ก็คือเด็กแรกเกิดนะคะ ทารกแรกเกิดสองก็คือเด็กประมาณ 3-4 ขวบที่ยังไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่วงเด็กโตเด็กที่ไปโรงเรียนแล้ว 7-8 ขวบ 9-10 ขวบ หรือว่าบางบ้านแบบที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาจะมีลูกเป็น teenager แล้วก็ได้อายุแบบ 15-16 เขาก็แค่ต้องการให้คนเป็นคนที่ไปรับไปส่งลูกเขาไปที่ต่างๆ ไปเรียนพิเศษ ไปเรียนเต้น ไปเรียนคาราเต้ ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบ่งกันแล้วแต่ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ คนเอเชียอย่างเราเนี่ย เราจะได้เป็นเด็กทารกหรือเด็กประมาณไม่เกิน 3-4 ขวบอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งภาษาอังกฤษเรายังไม่เก่ง คือออแพร์นี่เขาจะรับจากทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งจากยุโรป จากอเมริกาใต้พวกมาจากเม็กซิโก มาจากบราซิล หรือว่ามาจากโซนอเมริกาใต้ แล้วก็มาจากยุโรปก็มี มาจากอังกฤษก็มี มาจากออสเตรเลียก็มีก็คือพวกยุโรปหรือว่าจากออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีภาษาพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ยุโรปนี่ไม่ใช่ทุกประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะพูดภาษาของเขาเอง เช่นฝรั่งเศส เยอรมนี สวีเดนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีภาษาของเขาเอง แต่เขาใช้ภาษาราชการเป็นภาษาอังกฤษก็คือทีวีบางช่องก็จะมีภาษาอังกฤษเขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างดีมากกว่าโซนเอเชียหรือโซนอเมริกาใต้ อเมริกาใต้เขาจะพูดภาษา Spanish แล้วก็ภาษาโปรตุเกสเนาะก็คือโปรตุเกสนะมาจากโปรตุเกสมาจากสเปนเขาก็พูดภาษาโปรตุเกส Spanish ก็เขาก็จะคืออเมริกาใต้กับฝั่งเอเชียนี่พื้นฐานภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยดีเท่าโซนยุโรปนะคะออสเตรเลียก็พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ก็มาจากทั่วโลกเลย ซึ่งคนเอเชียเช่นเราเนี่ย เช่นประเทศไทย เช่นมาจากจีนก็มีนะ มาจากจีน มาจากมาเลเซียก็มี ก็จะภาษาอังกฤษจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เป็นเด็กที่ยังไม่โตก็คือเด็กที่กำลังหัดพูดอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นทารกไปเลย ซึ่งตอน KWANG มาเนี่ย KWANG ก็ได้ทารก หนึ่งต้องมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กนะคะ ประสบการณ์เลี้ยงเด็กเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณต้องมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กประมาณ 200 ชั่วโมง แต่ซึ่งด้วยตัว KWANG เองอ่ะเป็นพยาบาล แล้วการที่เป็นนักเรียนพยาบาลเราต้อง train ในวอร์ดเด็กอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เกิน 200 ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้ว KWANG ก็ไม่ได้ปัญหาที่จะเลี้ยงเด็กอะไรอยู่แล้ว ซึ่งตัวเองเป็นคนรักเด็กมาก รักเด็กมากจนขนาดที่ไม่เลือกวอร์ดเด็ก เพราะว่าไม่อยากฉีดยาไม่อยากเจาะเลือดเด็กอะคิดดูดิ รักเด็กมากขนาดไหนก็เลยเลือกทำร้ายผู้ใหญ่ดีกว่า ไม่ทำร้ายเด็ก <laughs> ก็เลยนี่นะคะคือเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกวอร์ดผู้ใหญ่มาตลอด เพราะว่าไม่อยากไปเจาะเลือดไม่อยากไปฉีดยาเด็กน้อยเนาะ แล้ว ประสบการณ์เลี้ยงเด็กต้องขับรถเป็น ขับรถเป็นไม่พอต้องมีใบขับขี่ที่ appropriate ก็คือต้องมีใบขับขี่ประเทศไทยที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าคุณขับรถเป็นและขับรถเก่งเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับน้องเองที่จะมาอยู่อเมริกานะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีว่าทำไมมาอยู่อเมริกามันจะต้องขับรถเก่งนะคะ ขับรถเก่ง ภาษาอังกฤษพอได้ พอได้หมายถึงว่าพูดคุยสื่อสารพื้นฐานรู้เรื่องเช่น how are you วันนี้กินอะไร what you wanna eat อะไรประมาณนี้คือต้องระดับ สมมติว่าเต็ม 5ละกันน้องจะได้น่าจะ 1 2 ก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็พี่ที่เอเจนซี่ที่เขาจะรับน้องมาเป็นออแพร์เขาก็จะ train น้องอีกทีนึง จนภาษาอังกฤษน้องถึงระดับที่พี่เขาคิดว่าโอเค ที่จะสามารถเอาชีวิตรอดที่อเมริกาได้เขาถึงจะส่งมานะคะ ก็เนี่ยหลักๆ 3 อย่างก็คือภาษาอังกฤษพอได้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเก่งมากเป็น master ไม่ต้อง ใบขับขี่น้องต้องมี แล้วก็ประสบการณ์การเลี้ยงเด็กนะคะ3อย่าง พอเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปคุยกับเอเจนซี่ว่าโอเคเนี่ยหนูแล้วก็อายุด้วยอายุไม่เกิน 26 ปี อายุด้วยนะคะ เขาจะเอาเด็กๆอยู่ แล้ววีซ่าที่มาน้องจะเป็นวีซ่า J1 เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ก็คือ น้องต้องไปที่เอเจนซี่พี่บอกเลยว่าพี่สมัครกับเอเจนซี่ Cultural Care Au Pair นะคะ อันนี้บริษัทไม่ได้เป็น เอเจนซี่เลยทั้งสิ้นนะ เพราะว่า KWANG เองเนี่ยเป็นออแพร์ผ่านมาแล้วประมาณ 7 ปีนะคะ ก็นานมากข้อมูลอาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่ ก็คือน้องอาจจะต้องไปฟังสัมมนาของบริษัทอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ 7 ปีที่ผ่านมาที่ย้อนหลังมานะคะ ก็ KWANG ก็ไปฟังสัมมนา แต่ซึ่งตอนนั้น KWANG ยังไม่มีใบขับขี่ KWANG ยังขับรถไม่เก่งเลย นะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าเราหนึ่งมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กภาษาอังกฤษเราระดับ โอเค ต้อง train อีกนิดนึง KWANG ก็ train พูดภาษาอังกฤษอีกนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องคุยกับ host ผ่าน Skype ก็คือการ interview งาน การสัมภาษณ์งานนั่นเองนะคะ เราก็ต้องคุยกับ host ผ่าน Skype แล้วถ้าเผื่อเขาคิดว่าเขาโอเค เขาจะเอาเราเขาถึงจะแบบติดต่อเอเจนซี่แล้วก็ทำทุกอย่างให้เราไป แล้วก็ KWANG ก็เข้าไปฟัง cultural care au pair พี่เขาบอกว่า KWANG ก็ต้องสอบหนึ่งเราก็ต้องทำพาสปอร์ตถูกไหมคะทำพาสปอร์ตแล้วเราก็ต้อง สอบใบขับขี่ให้ผ่าน พอทุกอย่างผ่านเสร็จปุ๊บ เราก็ส่ง เขาจะเรียกว่าแอปพลิเคชันให้บริษัทเอเจนซี่ มันจะทั้งทำออนไลน์เขาจะมีคำถามต่างๆ ว่าเราชอบอะไรงานอดิเรกคือข้อมูลทั่วๆไปของเราในแอปพลิเคชันนั้น แล้วพอเราโพสต์แอปพลิเคชันนั้นปุ๊บ host ที่อยู่อเมริกาเนี่ย คือ Cultural Care Au Pair เนี่ยเขาจะเป็นบริษัท Au Pair บริษัทเดียวนะคะ ที่ทำกับอเมริกาเท่านั้น จะไม่ได้ทำกับโซนยุโรปเลย ถ้าน้องอยากไปโซนยุโรป น้องจะต้องไปหาบริษัทอื่น เพราะว่า Cultural Care Au Pair เขาจะทำให้แค่ที่อเมริกาเท่านั้น ก็พอเราปุ๊บ เราก็โพสต์แอปพลิเคชันออนไลน์ มันก็เหมือน เราสมัครงานออนไลน์อะแล้วก็จะมีคนที่มองหาลูกจ้าง แล้วก็มาเจอกันอย่างเงี้ยซึ่ง host เราเขาก็ติดต่อกับ Cultural Care Au Pair ที่อเมริกา เราก็ติดต่อกับ Cultural Care Au Pair ที่ไทย แล้วก็ search หาแอปพลิเคชันออนไลน์ก็เหมือนเราดูใน Facebook หรือดูใน LinkedIn อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่ง กระบวนการการทำแอปพลิเคชันอ่ะมันไม่ได้นาน คือถ้าน้องมีใบขับขี่พร้อม มีพาสปอร์ตพร้อม แล้วก็มีประสบการณ์เลี้ยงเด็กพร้อม ภาษาอังกฤษโอเค ทำไม่นานเลยนะคะ แล้วก็เราก็โพสต์แอปพลิเคชันไป คือสิ่งที่ยากก็คือเราจะทำยังไงให้แอปพลิเคชันเราดูดีโอเค แล้วมี host อยาก ติดต่อคุยกับเรา แล้วก็อยากจะ เอาเราเนี่ยไปทำงานกับเขา ในมุมของ host เขาก็หาคนที่เขาจะ match กับลูกเขาได้ ในมุมของเราเราก็ต้องหา host ไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะ เรามีสิทธิ์เลือกเราก็ต้องหา host ที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตกับเขา 24 ชั่วโมงเนี่ย ให้อยู่รอด 1 ปีในอเมริกา เราต้องหา host ที่เราโอเคจริงๆนะ ไม่ใช่คิดว่าคนนี้เลือกเราแล้วเราก็ต้องเลือกเขาก่อนเพราะเราอยากไปอเมริกามาก ไม่ใช่ เราจะต้องหาครอบครัวที่เราคิดว่าเรา get along กับเขาได้อะเช่นแบบว่า ถ้าเราได้ครอบครัวที่ อย่างสมมติว่า ครอบครัวที่แบบวัฒนธรรมอย่างจากครอบครัวจาก อินเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา strict มาก แล้วเขา ยังไงล่ะ คือแบบวัฒนธรรมเขาดูแปลกๆ แล้วเราไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย แล้วเราไปอยู่อ่ะ เราจะอึดอัดแน่นอน แล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น rematch เราก็ต้องเลือก host ที่เราคิดว่าเราน่าจะอยู่กับเขาได้ ทั้งอาหารการกิน ทั้งข้อมูลการทำงาน และทั้งข้อมูลการใช้รถ แล้วก็การไปโรงเรียน หรือการจ่ายเงิน การจ่ายค่าแรงเนี่ย ก็จะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะ อยากจะบอกน้องๆที่ก้าวเข้ามาเป็นออแพร์เลยว่า เวลาน้องสัมภาษณ์กับ host น่ะ น้องจะต้องคุยให้ละเอียด ทุกอย่างที่ไทยผ่าน Skype ให้เรียบร้อย ไม่ใช่พอ you มาถึงแล้วอะ you จะต่อรองอะไรกับเขาไม่ได้แล้วนะเพราะ you มา depend กับเขาแล้วนะ you มาถึงที่นี่แล้วเขาจะเตะ you ออกจากบ้านนะ you จะไปไหนอะใช่ไหมล่ะ ต้องคุยตั้งแต่ไทยให้มันเรียบร้อยหลาย ๆ อย่างนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คือการเป็นออแพร์จะง่ายก็ง่าย จะยากก็ยาก แล้วพอเราโพสต์แอปพลิเคชันออนไลน์ปุ๊บเนี่ย host ก็จะเจอ ซึ่ง KWANG อ่ะโชคดีอย่างหนึ่งเพื่อนบางคนเขาโพสต์แอปพลิเคชันออนไลน์ไป 3-4 เดือนกว่าเขาจะมี host หนึ่งคนที่จะสัมภาษณ์เขา KWANG เนี่ยนะ KWANG โพสต์แอปพลิเคชันออนไลน์ไปตอน5ทุ่มวันนั้นจำได้เลย ผ่านมา 7 ปีก็ยังจำได้นะคะ ก็โพสต์ไปตอน5ทุ่มลงเวรดึกพยาบาลที่ไทย แล้วก็คุยกับเพื่อนที่ทำงานแล้วเออเนี่ย ฉันจะโพสต์แอปพลิเคชันแล้วนะ แล้วฉันจะส่งแอปพลิเคชันออนไลน์และตื่นเต้นจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปตอนเราลงเวรบ่ายที่ไทย5ทุ่มประมาณ5ทุ่ม5ทุ่มที่ไทยยังจะเป็น11โมงที่อเมริกา11โมงเช้า แล้วตอน6โมงเช้าเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราได้อีเมลจาก host family ที่เราเลือกนี่แหละ ส่งมาก็คือ6โมงเย็นที่อเมริกาเขาส่งมาหาเราบอกว่าเขาอยากจะสัมภาษณ์งานเรา เราก็ตื่นเต้นมากเลยว่า เฮ้ย โพสต์ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงมีคนอยากสัมภาษณ์เราแล้ว เราดีใจจังเลย เพราะว่าเรามีเพื่อนที่เขารอ host มา3-4เดือนแล้วอะเขาก็ยังไม่ได้เขาได้สัมภาษณ์บ้างแล้วเขาก็ไม่โดนเลือกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบตื่นเต้นมากเลย แล้วเราก็ได้ host family เนี่ยนะ เราก็สัมภาษณ์กับเขาค่อนข้าง เยอะเหมือนกันประมาณ เขาก็นัดวันสัมภาษณ์คุย เราคุยประมาณ3ครั้งจนเราคิดว่าเออเขาคงไม่เลือกเราแล้วแหละ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกเรา เราจะบอกน้องๆที่เป็นออแพร์เวลาน้องสัมภาษณ์งานกับ host น้องจะต้องถามว่า หนึ่งน้องจะต้องอยู่ส่วนไหนของบ้าน จะเป็นห้องส่วนตัวตรงไหน แล้วน้องมีสิทธิ์ในการใช้รถขนาดไหน คือน้องจะต้องขับรถไปรับส่งลูกเขาหรือเปล่า ไปโรงเรียน หรือว่าน้องสามารถใช้รถได้ไหม หรือว่าเขาจะให้รถน้องเป็นของน้องเลย หรือยังไง หรือน้องสามารถใช้รถได้วันเสาร์อาทิตย์ หรือหลังจากเลิกงานหรือยังไง น้องต้องคุยกับ host ให้รู้เรื่องว่าควรจะใช้รถได้เวลาไหน เพราะว่ามันเป็นปัญหามาก หลาย ๆ คนคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหา ก็เลยไม่ได้คุยมาจากที่ไทย แต่อันเนี้ยคือการมีปัญหามาก ๆ เลยในการมาอยู่อเมริกา เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามาเป็นออแพร์จะมีออแพร์บางส่วนที่ได้อยู่นิวยอร์ก นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส หรือเมืองใหญ่ ๆ ซึ่งเขามีรถไฟฟ้ารถใต้ดินซึ่งอันนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องอยู่แล้วที่จะต้องใช้รถใช่ไหม เพราะว่ามีรถ transportation public transportation ให้ใช้ แต่ถ้าส่วนใหญ่ได้มาอยู่ฝั่งฟลอริดา ฝั่งเท็กซัส หรืออะไรเมืองอื่น ๆ ที่มันจำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัว มันจำเป็นนะ รถยนต์ส่วนตัวที่นี่จำเป็นมาก น้องต้องคุยกับ host ให้เรียบร้อยที่ไทยว่าน้องใช้รถได้ไหม แล้วใช้ได้เมื่อไหร่ แล้วน้องต้องขับรถไปรับส่งลูกเขาหรือเปล่า หรืออะไรยังไง เคลียร์ให้เขาเรียบร้อยตั้งแต่ที่อยู่ไทย แล้วก็การจ่ายเงิน เขาจะจ่ายเงินเรายังไง ทุกอาทิตย์ ทุกวันศุกร์ หรือว่าทุก2อาทิตย์ หรือทุกวันจันทร์ แล้วจะจ่ายให้เราผ่าน book bank หรือจะจ่ายให้เราเป็นเงินสดหรืออะไรยังไง คุยค่าแรง ชั่วโมงการทำงานว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์ทำยังไง แล้วก็การใช้รถ อันนี้3ข้อหลักๆเลย แล้วก็เรื่องไปเรียน ก็คือการเป็นออแพร์น้องจะต้องมีcontract ว่าน้องจะต้องไปเรียน อาจจะเป็นส่วนใหญ่นะ ที่มาเรียน เราไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนเอาดีกรีอยู่แล้วถูกไหม เพราะเรามาแค่ปีหนึ่ง แล้วเราก็ทำงานด้วย ส่วนใหญ่ที่จะเรียนก็คือจะเรียนภาษาอังกฤษที่นี่เขาจะเรียกว่า ESL ก็คือ English as a Second Language ก็คือจะเป็นคอร์สสั้นๆ คอร์สภาษา ซึ่งจะทำให้เรา improve ภาษาอังกฤษเวลาเราไปโรงเรียนเราไปเจอเพื่อน แล้วเรามาคุยกับ host แล้วเราเวลาใช้ชีวิตประจำวันก็คือเขาจะเรียกว่า ESL ก็คือน้องต้องถามว่าบ้าน host นะแถวนั้นมี community college มีโรงเรียนให้เราไปเรียนได้ไหม แล้วเขาจะให้เราเรียนได้วันไหนสมมติว่าน้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ปะ แล้วส่วนใหญ่อะโรงเรียนมันจะไม่ค่อยเปิดวันเสาร์อาทิตย์ คือเปิดมันจะมีเปิดแค่วันเสาร์อย่างเงี้ย น้องก็ต้องคุยกับเขาว่าอ้าวแล้วถ้าเปิดฉันมีเรียนวันจันทร์กับวันเสาร์ ฉันหยุดงานวันจันทร์ได้ไหม แล้วฉันทำวันไหนได้แทนหรืออะไรเงี้ย ต้องไปคุยกับเขา คือเรื่องโรงเรียนอาจจะต้องคุยตอนที่มาอยู่อเมริกาแล้ว แต่ว่าเรื่องการจ่ายค่าแรง การทำงาน แล้วก็การใช้รถน้องคุยได้เลยที่ไทยนะคะ ก็วันนั้นเราก็สัมภาษณ์กับ host บ้านเนี้ยสามรอบจนเราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้แล้วแล้วสุดท้ายเขาก็เลย offer เราให้มาอยู่กับเขาที่อเมริกานะคะ KWANG ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 2 เดือนที่จะ complete เอกสารทุกอย่างแล้วก็บินอเมริกานะคะ